สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผม Besperz นะฮะซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับเกม Smash Legends กันอีกเช่นเคยนะผมเป็น Smash คลิปที่2รายสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ คลิปนี้จะลงวันอาทิตย์มันจะรับเป็นอาทิตย์ใหม่เลยอาทิตย์ที่2นะเนื้อหาในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครมาดามเลทิสกันนะ ครับ
Wanting to know
โดยผมเล่นไปค่อนข้างเยอะ
a psychopath?
แล้วนะครับผมนะเยอะกว่ามารีน่าอีกนะครับผมทั้งที่ผมชอบมารีน่ามากกว่านะ <laughs> คือ
I'm busy right now.
ก็เล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะผมเพราะงั้นก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวกันนะครับอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ทำนะผมเนื่องจากว่าผมได้ตัวละครช้านะฮะแล้วก็ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่อ่ะตัวละครมันไม่ค่อยโดนใจอ่ะก็เลยไม่ทำอ่ะ
Can we do this later?
<laughs> โอเคนะผมตอนนี้เล่นมาสักพักแล้วก็มาทำกันดีกว่านะครับผมหลังจากนี้ก็อาจจะมีคลิปรีวิวตัวละครผมมาเยอะๆขึ้นนะผมตัวต่อไปอยากเห็นตัวอะไรสามารถพิมพ์บอกไว้ได้นะครับผมโอเคนะหลังจากนี้น่าจะทำเยอะขึ้นแหละก่อนที่จะเข้าไปสู่การรีวิว perk รีวิวอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวผมเรามาพูดถึงความรู้สึกหลังการเล่นของผมกันก่อนนะฮะพวกการตีธรรมดาอะไรเทคนิคอะไรพวกนี้ผมไม่มีแนะนำเพิ่มนะผมมีแค่คลิปนั้นคลิปเดียวนะเดี๋ยวจะแปะไว้มุมบนนะครับก็การตีธรรมดาก็ ทุกคนก็มากดลองกันได้นะว่าเป็นยังไงเนาะ เปิบโอเคมาฟังผมบ่นเลย
Play.
<laughs> ใช้คำว่าบ่นด้วยนะตัวละครมาดามเลทิสเนี่ยเป็นตัวละครประเภทสายพิเศษนะครับผมบอกเลยนะครับบอกว่าเป็นสายพิเศษนะฮะการโจมตี3ครั้งนะผมกดขี่นะผมซึ่งการโจมตีของมันเนี่ยสั้นมากๆไว้ทุกคนดูนะชึบ เนี่ยดูดิ คือกว่าจะโดนนะผม มันค่อนข้างสั้นนะผมระยะมันเหมือนจะไกลแต่ไม่ไกลเลยนะผมระยะมันน่าจะพอๆกับวิกเตอร์เลยมั้งเพราะงั้นการตีธรรมดาเนี่ยค่อนข้างหวังผลได้ยากนะฮะหวังได้แต่หวังได้ยากนะผมและมันมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งด้วยนะผมเวลาตะลุมบอลนะผมก็คือการตีธรรมดาของมันเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุกคนดูมันจะอยู่นิ่งนะผมและระยะของการตีธรรมดามันแคบมากๆนะผมมันแคบ มากๆ <laughs> คือระยะมันก็ทางตรงเนี่ยเห็นไหมเห็นเงาด้านล่างไหม มันระยะแค่เนี้ย มันโดนยากมากๆนะผมแต่ถ้าโดนก็คือโดนนะแต่ก็ถ้าโดนก็ไม่มีอะไรก็แค่1 2 3 4แค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตีก็ระวังกันด้วยนะถ้าเอาไปเล่นในด่านที่มันมีการตะลุมบอลกันนะผมอย่างยึดแดนนะครับผมเป็นหลักๆเลยนะฮะยึดแดนกับพิทักษ์มงกุฎนะผมมีโอกาสโดนตะลุมบอลได้เยอะนะครับเปิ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 บประมาณนี้อันที่สองนะผมการตีกลางอากาศนะฮะบอกเลยนะผมว่ามันค่อนข้างดีมากๆนะผม ดู พอกดยิงกลางอากาศปุ๊บมันจะถอยหลังไปแบบนี้นะผม แต่ก็ต้องระวังกันด้วยด้วยเพราะมันจะมีผู้เล่นบางคนนะผมมาแล้วมันมาแล้ว บางคนจริงๆนะ <laughs> ที่เขาจะกระโดดตรงนี้แล้วเขาก็พลาดนะผมคือเขาอยากจะกระโดดแบบนี้ แต่เขาดันไปทำแบบนี้ นี่
Yeah.
ร่วงนะครับ ผม
Excuse me. I'll be good.
เพราะงั้นระวังกันด้วยนะฮะบอกเลยนะผมว่าไม่ เท่ไม่พอกลายเป็นตัวตลกด้วยนะฮะถ้าทำแบบนี้นะจบไปแล้วกับการบทของการตีธรรมดาเนี่ยผมก็ตีแคบนะผมตีแคบตีสั้นนะฮะทั้งแคบทั้งสั้นนะครับผมประโยชน์หามีไม่รวมผลักเขาออกยากด้วยนะฮะดูดิ
Let's have some fun. Is this how it ends? Yeah.
1 2 3 4 กว่าจะผลักออกที่ที่4เราแถมไม่ค่อยไกลด้วยนะฮะแคบสั้นผลักออกไม่ได้นะครับผม
Let's play.
วางผล ได้แค่ดวลอะวางผลได้พวกแบบว่าโหมดดวลหรือโหมดที่ตีกันนะผมโหมดที่แบบจ้องหน้ากันนะฮะไม่ใช่โหมดตะลุมบอลนะน่าจะหวังผลกับการตีธรรมดาได้นะครับต่อมานะผม
Is this how it ends?
skill นะครับผม skill กดระยะไกลๆปุ๊บ
Is this enough?
1 essence นะฮะกูเก็บเท่าไหร่5 essence ถึงจะได้ ulti นะครับผมปุ๊บ ระยะไกลหน่อยก็4
I'll show you.
essence นะฮะ ตีกลางอากาศ จึ๊บ
How's that?
3 essence นะครับผม
Is this how it ends?
คือ skill เนี่ยมันเก็บยากมากๆเว้ยทุกคน <laughs> คือทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าตัวใหม่เป็นตัวที่เน้น ulti เว้ยอาจจะยังไม่รู้แต่ผมขอพูดอีกรอบแล้วกันนะตัวละครใหม่เนี่ยคุณนายและชิดเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้น ulti นะครับผมเป็นตัวละครที่เน้นใช้ ulti ในการเล่นนะฮะแต่มันดันเก็บ ulti ยากเว้ยทุกคนดูปึ๊บปึ๊บเนี่ย คือ ulti มันค่อนข้างโกงนะแต่มันใช้ยากมากๆนะเพราะว่ากว่าเราจะเก็บได้จาก skill นะผมดูดิ what if ถ้าแบบว่าเรากดไปแล้วเขาอยู่ไกลนะผมปึ๊บเห็นไหมแต่เดียว จะกดแล้วก็ต้องกดแบบหวังผลหน่อยๆใกล้ๆหน่อยๆแบบเนี้ย
Is this enough?
มันถึงจะได้เยอะนะผมเห็นไหม3 อันเอง
How far can you go?
พอกดกลาง อากาศแล้วผมก็ ทึบ2 อัน
Is this how it ends?
นะฮะใกล้ๆหน่อยก็ทึบ3 อันนะครับผม คือมันใช้ยากมากๆแต่ผมคือที่ผมเลยดูเก็บ ulti ได้ง่ายเพราะมันเป็น dummy เว้ยทุก คนมันเก็บง่ายนะฮะแต่ถ้าเป็นกับคนจริงๆนึกสภาพคนมันขยับตลอดเวลานะผมเรา
Is this how it ends?
skill ไปนี่โดนมั่งไม่โดนมั่งนะผมเวลาจะใช้ก็ต้องใช้ดีๆนะฮะส่วนใหญ่เวลาที่เขาจะใช้
Bother.
skill นะผมเขาจะยอมทรมานรอบแรกนะผมพอเก็บ ulti ได้ปุ๊บกดไป
Run away.
ปับพอคนโดนก็วิ่งไปใส่แบบนี้นะผมวิ่งไปกด skill ใส่คนที่โดนนะ ครับผมมันจะเก็บได้ง่ายขึ้นนะฮะมันเป็นเทคนิคการเล่นอย่างหนึ่งนะผมที่เขาใช้กันนะเนาะ
Is this enough?
น่ะดูนะพอสมมติว่ากดไปปุ๊บเขาโดนตีแล้วแล้วก็เดินไปแล้วก็กด skill ใส่แบบนี้นะผมใกล้ๆนะฮะ
How far can you go?
มันจะทำให้เรา การันตีได้ ulti แน่นอนอีกรอบหนึ่งนะผมแต่ก็หาโอกาสใช้ยากนะผมบอกเลยว่าหาโอกาสใช้ยากนะฮะเพราะปกติคนมันไม่อยู่นิ่งนะผม
Now, shall we? Is this how it ends?
what if เรากด skill ไปปุ๊บ
You're like a gnat.
แล้วเขาลอยอยู่กลางอากาศแต่ผมเราก็ต้องกด skill กลางอากาศไปนะฮะมันก็จะได้แค่3 stack เหมือน เดิม นะ
Is this how it ends?
สูงสุดได้แค่3 stack นะผม นะ
I'll play with you.
เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ระยะแบบแทบจะดมกันละยังแค่3 stack นะผมก็ประมาณนี้นะเป็นตัวที่เน้น ulti นะผมแต่เก็บ ulti ได้ยากนะฮะสลับโมตะลุมบอลนะ คือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกแต่ผมมองว่ามันน่ารำคาญนะผม
Is this how it ends? I'll show
โอเคบ่น skill ต่อไปก็บ่น ulti ต่อนะผม ulti ผมมองว่าไม่ค่อยมีอะไรให้บ่นนะส่วนใหญ่มันก็นะผมเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บ
Run away.
ปั๊บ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 ประมาณนี้แต่ผมก็ค่อนข้างโกงอยู่แล้ว นะฮะ
Is this how it ends?
มันจะมีตัวที่ชนะทางคุณนันและทิศอยู่ไม่กี่ตัวนะผมที่แบบว่าชนะทาง ulti นะครับผมหนึ่งเลยดองกี้นะครับผมก็คือพอ เขา ulti มาใช่ไหมสมมติคุณนายเลทิส ulti มาปุ๊บก็โดดไปใส่แล้วกดสะท้อนใส่นะครับผมดองกี้ชนะทางนะครับผมสองมอลลี่นะครับผมเพิ่ง buff มาใหม่มาชนะทางอยู่นิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อยเท่านั้นนะฮะมันจะทำให้การสะท้อนของมอลลี่มันจะไม่รับ damage จนกว่าจะดีดออกนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะโดน damage ไม่ค่อยเยอะนะครับผมสำหรับมอลลี่นะก็ประมาณนี้นะผมที่ผมคิดออกนะตัวที่แบบว่าชนะทาง
It's annoying.
ulti ของตัวนี้นะครับผมตัวอื่นก็มีนะผมไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่ผมแค่ไม่ได้เล่นก็เลยไม่ค่อยรู้นะผมไม่ได้พูดนั่นเองนะฮะไม่ค่อยเล่นกับไม่ค่อยได้เจอตัวไหนที่เอามาชนะทาง ulti ของมอลลี่ได้ไม่ใช่มอลลี่ดิชนะทาง ulti ของคุณนายเลทิสได้นะฮะหลักๆก็ตัวที่มีตัวแดงนะผมแล้วก็พุ่งไปไกลนะฮะเพราะว่าพอโดนไปปุ๊บมันก็พุ่งออกแล้วผมประมาณนี้เนาะอย่างกูมิเป็นหลักนะผมกูมิ ดองกี้ก็ skill ไถก็ไถออกมาได้นะแต่ก็จะโดน damage อยู่นะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ ulti นะไม่มีอะไรให้บ่นเยอะนะผมแต่ตัวแก้ทางก็มีค่อนข้างไม่ จะบอกว่าไม่เยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวมีค่อนข้างเยอะนะฮะขึ้นอยู่กับว่าคนเขาจะใช้กันยังไงนะครับผมส่วน skill ก็นะเก็บยากนิดหน่อยนะผมในโหมดตะลุมบอลนะฮะโหมดการฆ่าฟันก็เก็บง่ายอยู่นะครับผม skill ก็เช่นกันไม่ใช่ skill เด็กการตีธรรมดาก็เช่นกันนะผมตีค่อนข้างยากนะฮะบอกเลยว่าหนักหน่วงมากๆสำหรับการตีธรรมดานะ
Yeah, let's play. Disappear.
ครับผม
Let's have some fun.
เนี่ยเปิบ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 
Disappear.
ก็จะตีเสร็จโดนเขา สวนก่อนนะครับผม
Is this how it ends?
เข้าหลังอะไรงี้นะฮะโอเคเนาะจบไปแล้วกับความรู้สึกหลังการเล่นหรือรีวิวหลังการเล่นสำหรับผมนะผมต่อไปจะเป็นการรีวิวความสามารถกันนะครับโดย
Is there a problem?
perk แรกนะผมวิจัยนำร่องนะผมสามารถรับเกจ cooldown ท่าที่เบ็ดได้ 20% นะผมจากการสร้าง essence ได้นะฮะเมื่อโจมตีศัตรูโดนด้วยการโจมตีครั้งสุดท้ายของการโจมตีบนพื้นดินนะครับผมรวมถึงเพิ่มความเสียหายของการโจมตีบนพื้นดินอีก 16% นะครับผมอาจจะพูดงงๆนะเพราะว่าเมื่อกี้ยังอ่านแบบงงๆเลยนะแต่ขอสรุปสั้นๆก็คือเมื่อคุณลำหรือการตีธรรมดาบนพื้นเนี่ยครบ 5 รอบหรือ 4 รอบนะผมรู้สึก 4 รอบใช่ไหมที่สุดท้ายเราจะสร้าง essence ให้เรา1 essence นะครับผม 20% คือ1 essence เท่านั้นนะผมเพราะมันมีทั้งหมด5นะครับผมมี5 stack นะฮะก็คือ stack ละ 20% นะครับผมและจะเพิ่ม damage ของการโจมตีบนพื้นดินอีก 16% นะฮะก็คือตีแรงขึ้นนั่นเองก็ง่ายๆนะผมโอเคมาอันนี้คือผมใส่ perk มาแล้วนะ นับแค่ damage ผมตีธรรมดา 1 2 3 4ศัตรูจะเหลือ
It's trivial.
4608นะผม 4,600 นะฮะโอเคทุกคนจะเห็นเมื่อกี้ด้วยนะผมพอผมตีครบผมจะได้ essence มา1 essence นะครับอีกรอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Let's have some fun.
ปึ๊บ เห็นไหม essence จะ1อันจะลอยออกมานะครับผมประมาณนี้ส่วนถ้าไม่ใส่ perk นะผมตีธรรมดาจะเป็นจึบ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 ก็เพิ่มมาประมาณ200นะครับผมถ้าไม่ตีธรรมดาก็ 4,600 ไม่ที่มองบอกว่าถ้าไม่ใส่ perk ก็ 4,800นะผมถ้าใส่ perk ก็ 4,600 นะฮะก็แรงขึ้น200 damage นั่นเองนะผม 16% นะครับ perk ต่อมาแบบ feedback เชิงบวกนะฮะฟื้นฟูพลังชีวิต 180 นะผมตามเกณฑ์เลเวล 1 จากการได้รับ essence ของที่สร้างนะผมเมื่อโจมตีศัตรูโดนด้วย skill กลางอากาศนะครับอ่านแล้วงงๆเหมือนเดิมขอแปลเป็นไทยในไทยอีกทีให้นะผมก็คือเมื่อเรา skill กลางอากาศโดนศัตรูแล้วได้รับ essence จากการโจมตีกลางอากาศนะผมเราจะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิต 180% นะผมตอน1 essence นะฮะมาผมเมื่อกี้ผมไปลองมาผมรู้สึกว่า perk เนี่ยมันจะเพิ่มตามเกณฑ์เลเวลด้วยนะผมก็คือยิ่งเราเวลเยอะมันก็จะเพิ่มเลือดเยอะขึ้นนะผมซึ่งตอนนี้ผมกดใช้ไปแล้วมันกลายเป็น 270 นะฮะไม่ใช่180นะมันเพิ่มขึ้นไปอีกจากที่มันอธิบายนะครับผม skill กลางอากาศไปเพิ่ม เปิบเห็นไหม เมื่อกี้ได้ essence 2ลูกก็ลูกละ270นะผมประมาณนี้ก็คือมันจะ heal ตาม essence ที่เราได้นะผมจากการ
Here.
skill กลางอากาศเท่านั้นนะผม
Is this how it ends?
skill ที่พื้นไม่ได้นะผมแบบนี้ชึบ
What a bother.
เห็นไหมไม่ได้นะฮะต้อง skill กลางอากาศเท่านั้นนะครับผมเปิบประมาณนี้ซึ่งผมเลเวล5แล้วก็ตัวละครเลเวล15ก็จะ heal hit ละ270นะผมลูกละ270นั่นเองนะครับ perk ต่อมาเราปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมนะฮะหากไม่ถูกโจมตีเป็นเวลา5วินาทีนะผมพลังโจมตีของเลทิสเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 16% นะฮะแต่หากถูกศัตรูโจมตีระบบความเร็วการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น 8% เป็นเวลา5วินาทีนะครับ perk นี้ค่อนข้างง่ายด้วยก็คือถ้าเราไม่โดนโจมตีภายใน5วินาทีระบบเราจะถูก buff นะฮะถูก buff นะผมก็คือเราจะตีแรงขึ้นนะฮะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เมื่อกี้ลืมไปแล้วนะฮะเห็นไหมออร่าแดงๆนะผมว่าคือเรา buff พลังโจมตีอยู่นะฮะแต่ถ้าหากเราถูกโจมตี แปะ
That's rude.
มันก็จะเปลี่ยนเป็นความเร็วแทนแบบนี้นะผม5วินาทีนะครับ
How far can you go?
ก็ตี ไป ฮิต สุดท้าย จาก hit ละ 150นะผมสูงฮิตละ174นะฮะผมจำ
How it ends.
damage ได้อยู่ฮิตสุดท้ายจาก 1,300 เป็นพันเท่าไหร่นะเมื่อกี้
Run away.
จาก 1,300 เป็น 1,500เดี๋ยวผมเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะฮะ perk ต่อมาผมสกัดกั้นตัวแปรนะผมลดความเสียหายที่ได้ลง 80% เป็นเวลา2วินาทีหลังจากใช้ท่า ultimate นะครับผม perk นี้จะค่อนข้างง่ายเดี๋ยวมันจะคล้ายๆกับ perk ของ ตัวอะไรวะผมลืมไปละ <laughs> มันมี perk ตัวละครเดิมที่คล้ายๆกับตัวเนี้ยแมวนะผมน่าจะเป็นแมวนะก็คือหลังจากที่เราใช้ท่า ultimate ไปเราจะได้รับโล่มาหนูซึ่งมันจะลด damage ที่ได้รับ 80% เลยนะผมแบบนี้ เห็นไหมเห็น โล่ไหม
You're like a gnat.
โล่นี้จะอยู่ประมาณ2วินาทีนะครับผมเพื่อแบบว่า 80% มันเยอะขนาดไหนนะผมเดี๋ยวผมขอลองใช้เลยเวกยิง ปั๊บนี่เรา750นะมาลองลด
It hurts.
damage ดูปึ๊บ จาก750ดู150นะผมค่อนข้างเยอะนะฮะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับผม perk ต่อมาผม Magnum Opus นะผมเพิ่ม stack skill อีกหนึ่งครั้งนะผมและเพิ่มความเสียหายของ skill บนพื้นดินอีก 36% นะฮะง่ายๆเลยก็คือใช้ skill ได้2รอบแล้วก็ความแรงเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่ง skill เราจะมี damage เนี่ย1อันเนี่ย150หน่วยนะผมมาลองงานทดลองง่ายๆเลยจาก150เพิ่มมา 36% จะเป็นเท่าไหร่นะครับผม
What a bother.
เพิ่ม 204นั่นเองนะผมบอกเลยว่าค่อนข้างแรงจาก150สู่204นะฮะตีกลมๆว่าประมาณ50หน่วยนะผม50กว่าหน่วยนะ54หน่วยนั่นเองนะครับผมถ้าใช้ระยะประชิดก็ ปรับ ประมาณนี้นะผมโอ้แล้วดูเบากว่าตีธรรมดาอีกเว้ย <laughs> เบากว่าตีธรรมดาอีกก็เนี่ยแรงแรงกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอ <laughs> ปาบประมาณนี้เนาะก็
What you're like a gnat. Is this how it ends?
damage โดยรวมก็ถ้าใช้ใกล้ๆก็จะประมาณ 1,000 หน่วยนะประมาณนี้เดี๋ยวผมเห็นละ200นะผม5นัดนะผมก็ 1,000 กว่านะฮะประมาณนี้จบไปแล้วก็การรีวิว perk ทุก perk ต่อไปจะเป็นการแนะนำ perk กันนะฮะโดย perk ที่ผมแนะนำของคุณนายเลทิสเนี่ยผมจะมีไม่กี่ perk หรอกนะผมคือผมแนะนำ perk ที่ไม่ใส่ยังจะดีกว่าอีก <laughs> คือถ้าผมแนะนำ perk ที่ไม่ใส่อะมันจะแลดูอธิบายน้อยกว่าอีกนะ perk ที่ผมจะใส่อย่างแรกเลยคือ perk ทองนะฮะ perk นี้ค่อนข้างบังคับนะผมบอกเลยว่าค่อนข้างบังคับนะฮะไม่ใส่ก็ได้ด้วยผมแต่ใส่แล้วคุณจะสะดวกสบายขึ้นแบบ 100% นะฮะ 100%เลยทีเดียวเชียวนะผมบอกเลยนะคือผมไปทดลองมานะผมหลังจากที่ใช้กับไม่ใช้เนี่ยความรู้สึกหลังการเล่นเนี่ย feeling หลังการเล่นมันแตกต่างกันมากนะฮะไม่ใส่คือลำบากชิบหายนะผมพอใส่คือแล้วมันสบายขึ้นนะฮะ perk ต่อมานะผมที่ผมจะใส่นะผมตอนแรกเนี่ยผมจะใส่เป็น perk นี้เว้ยเพราะว่าผมค่อนข้างจุกนะผมชอบการจุกนะฮะ ไม่โดนตีก็ตีแรงนะผมพอโดนตีแล้วก็วิ่งไวขึ้นนะฮะไปไปมามานะผมมองว่า perk นี้ดีกว่านะฮะ <laughs> เนื่องจากว่าพอเราใช้อาหาร ultimate เนี่ยมันจะมีคนมาชอบต่อยเราหรือตีเราทำให้เราเลือดลดหรือตายไปก่อนที่ใช้ท่า ultimate นั่นเองนะฮะบอกเลยเดี๋ยวถ้าเราตายก่อนท่า ulti ท่า ulti ไม่ออกนะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่นะผมเพราะว่ามันจะได้ลด damage นะผมหลังจากที่เราใช้ท่า ultimate นั่นเองนะฮะท่า ultimate เราจะได้ออกแบบแน่นอนอ่ะง่ายๆใช้เอามาไอ้ perk เนี่ยเอามากันตายล้วนๆนะผม <laughs> ก็ไม้นะผม perk ทองนะผมใส่แล้วสบายนะฮะ perk นี้กันตายนะผม perk นี้เอามาใส่จุกแล้วตีแรงขึ้นนะฮะ มันจุกแล้วตีแรงขึ้นจริงๆนะเพราะว่าเพิ่ม damage มาค่อนข้างเยอะอะ perk นี้มันค่อนข้างคู่กับมันจะเล่นคู่กับการใช้ท่า ultimate บ่อยๆนะครับผมเพราะว่าถ้าหากไม่ถูกโจมตีนะมันจะตีแรงขึ้นนั่นเองนะผม 16% นะฮะก็แนะนำลองใช้กันได้เดี๋ยว2 perk นี้นะที่ผมแนะนำนะ perk อื่นไม่แนะนำหรอบอกเลยว่าแนะนำเหมือนกันนะผมแต่ก็ผมมองว่ามันใช้ยากเกินไปนะครับผมสำหรับผมนะผมมองว่ามันใช้ยากเกินไปนะครับผมอย่าง perk นี้นะผมอันนี้ใช้ได้สุดละ feedback เชิงบวกนะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิตฮิตละ270นะ พอตีเป็นฮิตละ270นะฮิตละ270นะผมต่อ1 essence นะฮะแต่มันบังคับที่ว่าต้อง skill กลางอากาศเท่านั้นนะครับผม นะครับผมเป็นคน skill กลางอากาศไม่แม่นนะผมความแม่นยำผมเป็นศูนย์นะฮะกดไปนี่คือโดนลมล้วนๆนะผมไม่มี essence ลอยมาหาตัวสักอันนะครับผมแต่คนอื่นที่แบบว่า skill กลางอากาศแม่นๆก็อาจจะใช้ก็ได้นะแต่ผมมองว่าไม่ดีผมมองว่าไม่ work สำหรับผมนะผมก็เลยไม่แนะนำนะครับ perk ต่อมานะ perk นี้แบบวิจัยนำร่องนะฮะแนะนำไหมแนะนำนะผมกับโหมดดวลเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็น perk ที่ต้องเน้นตีธรรมดาเลยก็ตามที่ผมบ่นไปเนอะกับการตีธรรมดาของคุณนายเลชิสนะฮะเพราะว่าการตีธรรมดามันสติงมากๆนะผมใช้ได้กับแค่การดวลเท่านั้นเพราะงั้น perk เนี่ยเป็น perk ที่ buff การตีธรรมดานะผมก็ใช้ได้กับการดวลเท่านั้นนะฮะก็แล้วแต่ทุกคนนะผมว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงแต่ผมมองว่า perk เนี่ยเอาไว้ใช้กับการดวลจะดีที่สุดนะฮะดวลหนึ่งหนึ่งด้วยนะผมมองว่าการดวลแบบดูโอหรือว่า trio เนี่ย perk นี้ดีกว่านะผมกันตายดีกว่า นะฮะ <laughs> perk นี้ดีกว่าเยอะเลยนะผมแล้วก็ perk นี้เนาะแต่ perk เนี่ยสอง perk นี้จะดีกว่านะฮะ perk ทองนะผมแนะนำนะฮะไม่มีอะไรอย่าถอดนะผมมันสบายขึ้นจริงๆมันสบายขึ้นจริงๆนะผมเวลาใส่นะฮะแต่อยากจะลองของแบกแบบว่าอยากจะทำ challenge ก็แล้วแต่นะผม แต่ผมบอกไว้เลยว่า perk นี้ใส่แล้วสบายขึ้นจริงๆนะครับเอาละจบไปแล้วกับการรีวิว perk และแนะนำ perk นะผมเราจะมา test กันนะผมซึ่งตอนเช้าแบบนี้ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่านะในยีอินเดียนะผม Perk ที่ผมใส่ไปก็จะเป็น perk ที่ละกันนะผมเพราะว่าอันนี้ผมมองว่าตอนเช้าไม่น่ามีคนตึงๆหรอกนะถ้าแบบว่าเอาไปกันตายก็เอาแต่อันเนี้ยไปกันตายน่าจะดีกว่าเนอะแต่ผมมองว่าไปสบายๆดีกว่านะเอาอันนี้ไปเล่นสบายๆดีกว่านะผมไปทำไม bot เขา perk ครบ bot กู perk ไม่ครบวะ เอ็นะเดี๋ยวนะ ปีเตอร์นี่ไม่ใช่ bot เหรอ
Well,
หมา
shall we begin?
โอเคนะผมรอบนี้เราเจอคนนะฮะได้เล่นนิดหน่อยนะผมตามเมื่อกี้นี่บัตรลบมากเลยแต่แปลกใจนะผม คือ bot ปีเตอร์เมื่อกี้มันมี perk ทองนะฮะปกติ bot จะไม่มี perk ทองนะครับผม แปลกใจอยู่นะโอเคมา ฮึบ เนี่ยเราไม่ต้องสนับสนุนเพื่อนแบบนี้นะผมเราต้องเล่นแบบว่าระยะค่อนข้างไกลนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บ
Are you rebelling?
โอ้ย
That you're
โอ้ยแล้วอีกคนมันไม่เข้า ปึ๊บ
How's that?
ปรับโอเค ปึ๊บ
Disappear.
ปรับ
Satisfied?
ปรับ
I'll show you.
โอเค ได้ stack มาละ skill เลยชึบอ้าวเขานิ่ง จึบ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  skill ระยะใกล้ไปโอเคนะผมได้เอสเตนก่อนตายหรือเปล่าอ้อย
Fake.
โอเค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 ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยบัตรลบ
Ah.
โอเค
Ouch.
ระยะ อึบ
How's that?
อึบ อึบโอเค
Ouch.
ปับ
Are you rebelling?
ไม่มีใครเข้าวงมาเฮ้ย
You seem calm.
โอเคโอเคโอเคได้อยู่นะผมได้อยู่ เรากำลังจะชนะนะผมแต่ก็โดนยึดไปซะแล้วอะไรวะ โอเค ชึบ ชึบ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 
Just admit it.
โอเค
You can't defeat me.
ชึบ skill ระยะไกลไปนะผมปับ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 
Let's have some fun.
ระยะโจมตีของเราค่อนข้างต่ำเตี้ยเลี่ยตีนะผมอย่าไปสู้กับใครนะฮะ skill ulti ไปเลย ปึ๊บโอเคนะผมได้มา3 stack
Shall we continue in the laboratory?
ปึ๊บได้มาอีก 0 stack นะผมไม่เป็นไร ปึ๊ บ
How's that?
ไม่โดน
Light as a feather.
เรียบร้อยนะฮะมี perk ทองบอกเลยใช้งานได้ยากขึ้นเยอะนะผมเห็นไหมผมกด skill ได้แบบค่อนข้างต่อเนื่องมากๆสำหรับ perk ทองนะฮะนึกสภาพถ้าผมไม่มี perk ทองกว่าจะเก็บได้แต่ละ stack นะผมใช้โดนก็ยากนะฮะยิ่งใช้มั่วๆแบบผมเนี่ยโดนยากนะฮะ damage ทำได้10,000นะผมค่อนข้างน้อยนะฮะแล้วก็โดน damage ไป15,000นะผมเป็นตาที่จบค่อนข้างเร็วเนาะแต่ก็ได้โชว์ศักยภาพของ perk ทองนะผมว่ามันสะดวกขนาดไหนนะครับโอเคจบไปแล้วกับการ warm นะผม warm up หรือว่าการ test นะฮะก็ค่อนข้าง easy เนาะ <laughs> เราก็ได้แบบสบายๆชิวๆนะผมก็อย่างที่ว่าไปนะผมแนะนำ perk นะฮะ perk ทองนะผมบังคับอยู่ยงคงกระพันนะผมอย่าเอาออกนะฮะ perk แรกนะผมหรือ perk เขียวนะเอ้ย perk ฟ้านะผมจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะผมแนะนำ2 perk นี้นะสำหรับตัวผมนะ หรือจะเป็น perk นี้ก็ได้นะผมถ้าแบบว่า skill มันแม่นหน่อยนะฮะได้เลือดเยอะดีนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากหรอกนะผม <laughs> เพราะว่าได้ฮิตเท่าไหร่270นะฮะ skill กลางอากาศโดนเต็มๆก็ได้แค่3ลูกนะผม270คูณ3เท่าไหร่ตีกลมๆก็600กว่าๆนะฮะ600 900 1,000นะผมตีกลมๆเลย1,000นะฮะโดนตีทีเท่าไหร่พันกว่านะฮะแม่งก็ <laughs> โอเคนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ